โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เป็นโครงการภายใต้แผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคล กรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2570 มิติที่ 5 เรื่องคุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน เพื่อให้หน่วยงานในสังกัดได้ดำเนินการและบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการ คือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประกอบด้วยโครงการย่อย 2 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการอบรมการป้องกันอัคคีภัย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 2. โครงการพัฒนาและปรับปรุงสถานที่ทำงานน่าอยู่ น่าทำงาน 5 ส จากการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 สามารถสรุปผลการดำเนินโครงการได้ดังนี้ ส่วนที่ 1 ด้านการสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน มีการดำเนินกิจกรรม 1. การสนับสนุนขององค์กร ท่านสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ได้ประกาศนโยบายเกี่ยวกับนโยบายการเสริมสร้าง การพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี และประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านรับทราบผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ติดบอร์ด เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน LINE เป็นต้น 2. การติดต่อสื่อสาร มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรม การจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน การแบ่งพื้นที่รับผิดชอบภายในหน่วยงาน รวมทั้งดำเนินการแจ้งเวียนให้บุคลากรในสำนักงานรับทราบ 3. การตรวจติดตามทบทวนและประเมินผล มีการตรวจติดตามทบทวนและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร โดยมอบหมายให้คณะทำงานทำหน้าที่สลับกันตรวจประเมินภายในหน่วยงาน ส่วนที่ 2 ด้านเกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย ด้านเกณฑ์สะอาด มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ มีการกำหนดพื้นที่อย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นพื้นที่ทำงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน มุมกาแฟ พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงาน และแผนผังที่ตั้งของแต่ละกลุ่มงาน พร้อมกำกับผู้รับผิดชอบ สำหรับบริเวณพื้นทางเดิน แสดงป้ายพื้นที่ต่างระดับ มีแถบสีบอกถึงความแตกต่างของพื้น โต๊ะทำงาน ติดป้ายชื่อ สกุล พร้อมตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน และจัดเก็บหลังเลิกงานให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ตู้ชั้นเก็บเอกสาร มีการจัดทำสันแฟ้มแยกสี แยกกลุ่มงาน การจัดเรียงแฟ้มจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ตามลำดับเลขที่แฟ้ม และมีดัชนีรายชื่อแฟ้ม พร้อมป้ายชื่อผู้รับผิดชอบติดครบทุกตู้ อุปกรณ์โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ จัดเก็บสายเป็นระเบียบเรียบร้อย ปิดเครื่องถอดปลั๊กไฟฟ้าหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง และมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ดำเนินการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวน 2 ครั้ง ร่วมกันทำกิจกรรม 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร เกณฑ์ความปลอดภัย มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ ดำเนินการจัดทำแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยของสำนักงานสหกรณ์จังหวัด จัดโครงการจัดอบรมและฝึกปฏิบัติการใช้อุปกรณ์ระงับอัคคีภัย ซักซ้อมการหนีไฟ โดยวิทยากรที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ รวมทั้งช่วยกันดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ด้านพลังงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และอุปกรณ์ไฟฟ้า มีการกำหนดสีสวิตช์ไฟฟ้า เพื่อให้เปิดปิดไฟฟ้าได้สะดวก พร้อมแสดงป้ายผู้รับผิดชอบ จัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีผู้รับผิดชอบชัดเจน เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี มีการดำเนินการดังนี้ มีการจัดการด้านแสงสว่างทั้งภายใน ภายนอกอาคาร ให้เพียงพอต่อการทำงาน มีการระบายอากาศที่ดี จัดให้มีจุดทิ้งขยะมูลฝอย โดยแยกประเภท และมีการจัดการอย่างเหมาะสม ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม และสะอาดอยู่เสมอ มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้า ออก และป้ายสำนักงาน เกณฑ์มีสุขนิสัย มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หลังเลิกงาน ทุกคนจัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง ให้อยู่ในสภาพสะอาด เรียบร้อย โดยปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน มีการให้ความรู้ รณรงค์การลด เลิกบุหรี่ และสิ่งเสพติด รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน และจัดให้มีบริเวณเขตสูบบุหรี่ และประชาสัมพันธ์ความรู้ หรือข้อมูลด้านสุขอนามัย การป้องกันโรคระบาดโควิด-19 จัดกิจกรรมออกกำลังกายช่วงเย็น ตามความถนัดเช่น ตะกร้อ วอลเลย์บอล และจัดแข่งขันเปตอง เพื่อให้ทุกคนได้ออกกำลังกาย ทั้งนี้ จากเกณฑ์การประเมินดังกล่าว สามารถสรุปผลการประเมินได้ดังนี้ ผลการประเมินครั้งที่ 1 ได้คะแนนภาพรวม ร้อยละ 82.83 ผลการประเมินครั้งที่ 2 ได้คะแนนภาพรวม ร้อยละ 95.49